เฮ้ยห้ามโดนคนอีกไป
อ่า
ฆ่าตัวตายโอ้โห
เพียงแค่พิมพ์ว่า Progress แปดสิบเก้า หรือว่าพี่ลิงก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างนี้เลย แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วน้องๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่เกดด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสกับท่านแบงค์ในเกม GTAV อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในด่าน Deadline เราจะมาแข่งมอเตอร์ไซค์
อืม
<laughs> ตัดหางกันเนี่ย
อืม มันเป็นยังไงวะผมไม่เคยเล่นนะไม่รู้เรื่องเลย
มันคือเกมงูกินหางค่ะท่าน
ยังไงวะ
ไม่ไม่เคยเห็นงูกินหางในโทรศัพท์สามสามหนึ่งศูนย์เนาะ
งูกินหางอ๋อ
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวรอเราขับไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีหางโผล่ออกมา
อืม อ๋อ
พอหางออกโผล่ออกมาสักพักหนึ่งเนี่ยแล้วเราก็ไปตัดหน้าคนอื่นเขา แต่ถ้าเกิดว่าเราไปชนหน้าคนอื่นเขาปุ๊บเนี่ยเราก็จะตาย
ตัดหน้า อ๋อ โอ้ย อ๋อคือเราต้องกินลบสีของศัตรูไปอะไรเงี้ยนะ
โอ๊ย ใช่ค่ะ
เออผมโอเคผมเข้าใจแล้วผมก็ว่าอยู่กินหากินอะไรก็มองหาอยู่
อะไรค่ะ หกมีหกชีวิตนะคะใครหมดก่อนก็คือ
มา
แพ้นั่นเองและอีกสองคนนะโคตรเก่งอะบอกเลย
เอ้า อ๋อต้องกินจากด้านหลังอย่างเดียวห้ามกินจากด้านข้างเลยครับ
โอ๊ ย ใช่ค่ะห้ามชนด้วยค่ะ
อ๋อถ้าเกิดเข้าด้านข้างนี่คือจบเลย
ใช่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 
อ๋อผมก็ว่าอยู่ต้องหาปลาไอเข้าให้ได้ว่างั้นเถอะ
อืมใช่หาหัวเขาให้ได้ ถ้าเราไปโดนสีสีของเขาปุ๊บเนี่ยจบกัน
โอ้เนี่ยอ๋ออย่างนี้เนี่ยผมเห็นแล้ว คือเราต้องจับมันให้ได้
สีเขียวอ่ะเก่งมากลุมกันเถอะกันเถอะค่ะเขายังเหลืออีกหกชีวิตนะคะ
อืม ผมกำลังเล็งสีม่วงอยู่
ไอ้
อืมโอ้โหแต่ถ้าเกิดจะให้เป๊ะนี่มันไม่ง่ายเลยเนี่ย
ใช่ใช่มันยากอยู่เหมือนกัน
เออ การกินไม่ได้กินไม่ได้กินกินไม่ได้กินได้กินกินได้แล้วเอาเฮ้ยผมเข้าหางมันได้ทำไมผมโดนระเบิดอ่ะ
เขาหางมันเหรอ
หรือ เออ
ห้ามเข้าหางมันให้เข้าหัวมัน
เอาต้องต้องโดนรถเขาเหรอ
ใช่ค่ะต้องให้หัวเขาว่าโดนหางเรา งงไหม
ห้า
ต้องให้หัวเขาโดนหางเรา
อ๋อ อ๋อ ต้องม้วนต้องหมุนให้เขาโดนหางเรา
ใช่แล้วถ้าเกิดเราไปโดนหางเขาเนี่ยเราก็ตายท่าน
โอเค นั่นไงเข้าใจแล้วโอเคเข้าใจแล้วโอ้เพิ่งมาเข้าใจ
<laughs>
เห็นคนชนหางผม
ท่านสีชมพูใช่ไหม
อืม
โอ๊ยบ้าตาย
ใช่ไหมเออผมสีชมพูแหละ เป็นตัวสีชมพูปะ
แกสีส้มฮะ
ว้าอันนี้มันก็ท้าทายดีเนี่ย
เออสนุกดีมัน
เออ เราต้องพยายามหลบเดี๋ยวเกิดเราจะห้าวมากเราก็จะโดนหางโอเคเข้าใจแล้ว
ไอ
มา มันก็รู้สึกมันจะยาวขึ้นเรื่อยๆต้องระวัง
บ้าสีเขียว มันสามารถเก็บของแล้วก็กด E เพื่อปล่อยได้นะคะ
เออ
โอ้โหเกือบไปแล้วว้ายเกือบไปแล้วโอ้ย
อ๋ออย่างนี้เอง อ
เก็บืของในรูอะค่ะในท่ออะค่ะ
บ เก็บของเรียบร้อยกด E อ๋อกด E นี่คือของนี่คือของที่สโลเวลาโอเค
โอ้โหท่าน
แล้วเราชนหางเราได้ป่ะท่าน
ชนหางไม่ได้เหมือนกันหางตัวเองก็ห้ามชนค่ะ
เวรกรรม ท่านโดนอะไรมั้งวะเนี่ยตอนนี้ผมยังไม่เจอใคร
จะตายแล้ว
ไอ้หวัดดี
สีเขียวโคตรเก่งเลย
อะไรอะไรอะไรโดนผมดิสีเขียวผมฆ่าไปแล้ว
ดีมากท่าน
มันไส้
เกเหลือชีวิตเดียวแล้วท่านเอ้ย
<laughs> อ๋อชีวิตอยู่ข้างๆใช่ไหมผมเห็นเวรกรรม
ใช่ค่ะ
มา
ดึง
อะไรอะไรอะไรใครห้าวมาดิมาดิไอ้ไม่เข้าตายละ เฮ้ยไม่โดนเวรกรรมเฮ้ยมันรอดไปได้
ดึง
พอจะมีเทคนิคแหละเฮ้ยห้ามโดนของตัวเองไป
อ่า
ฆ่าตัวตายโอ้โหเออไว้มันมันระทึกดีนะฮะหมุนไปหมุนมาโดนของตัวเอง
ท่านก็ซูไซด์ไปซูไซด์
เหลืออันเดียวแล้วเนี่ย
โอเค
โอ้ ใครจะหมดก่อนกันรอบนี้
เออ โอเค
อืม
ไอ้จะมาตา
อ๋อโอ้หวัดดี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 เด้เฮ้ยมันไอ้นี่
อัน
แผนมันสูงไอ้นี่เกือบโดนตัวเอง
โอ้โห
เฮ้ยโอ้ดีมันโดนก่อน
ลาก่อนท่าน
อ้าวผมทำลายท่านด้วย
ใช
ท่านมาโดนผมซะงั้น
่ ใช่
เวรกรรม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยืนเดี๋ยวดั้งดูให้กำลังใจแล้วกันนะคะ
โอ้ยมันวนมันวนดักอยู่อ้าวแต่ผมชนะ เออดีเอ้ย
<laughs>
อะไร
โอเค
อะไรมาดิมากล้ากล้าเข้ามา
อ่ะอ่ะอ่ะ โอเค
ตอนนี้เราโอ้สีม่วงนี่เยอะเยอะสุดเลยนี่
ใช่ค่ะ
เวรกรรม
จะบอกว่าเขียวกับม่วงนี่เก่งมาก
อ้าวเฮ้ยไอ้นี่ มาจากไหนวันเดียวเว้ยถูกกระโดดข้ามวิ่งข้ามอยู่นะผมมัวแต่แตกตื่น
แต่เขียวว่าเก่งจริงนะเขียวเก่งมาก
เออ ฆ่าได้บ้างอะไรบ้าง
สุดๆสุดๆไปเลย
ตอนนี้ก็เหลือแค่สีเขียว สีแต่สีเขียวก็จะตายแล้วเนี่ย
เฮ้ย
นั่นไง ตายเลย
เอาแล้วสีม่วงชนะ
สีม่วงชนะครับผม แพ้เลยอ๋อมาเล่นงี้นี่เองโอเคเป็นแล้วเป็นแล้ว
เดี๋ยวอีกสักรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปพาท่านไปอีกเกมหนึ่งสนุกเหมือนกัน
โอเคโอเค
มา
ผมเพิ่งจะรู้คราวนี้โดนแน่
<laughs> โดนแน่
โดนแน่แน่
เกตยอมค่ะเกตเป็นผู้หญิงอ่อนแอ
อืม ลา
ใช่เกตไม่เคยฆ่าใครเลยอ่ะ
ท่านก็ฆ่าโหดเหมือนกัน อืม
สองรอบนะคะ
ลองดูท่าน
deadline
มา ทำไมสีชมพูวะ
เกตสีส้ม <laughs> ท่านต้องสีชมพูเหมาะแล้วว่าฉันเป็นคู่รักกับคุณครู
เออ อืม มา
อี
ตอนนี้หางไม่โผล่
หางไม่โผล่ค่ะหางไม่โผล
หางโผล่แล้วโอ่เค หวัดดีเขียวอะไรเขียวอะไรเขียวเฮ้ยเขียวแม่งเร็วโอ้
หางยัง ไม่โผล่
ไม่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 ทันเรียบร้อย่ฆ่าสีเขียวได้แล้วเป็นไงท่าน
หางยังไม่โผล ท่านเก่งมา
ท่านเกตว่าโหดผมเลยฆ่าซะมันไส้
ก
เห็นท่านเกตด้วยสีส้มใช่ไหมนั่นแหละถูกต้องแล้ว
ใช่
งั้นผมจะพยายามไม่ยุ่งกับท่านก็แล้วกัน
เอา เอาแล้วไอ้เหี้ยสีเขียวมันมาโอ้โห
เวรกรรมท่านโดนเลยไหมเนี่ย
โอ้โห
ท่านโดนเลยเหรอ
โดนสีส้มมันดักหน้าสีเขียวที
โอ้ไม่โดนอะไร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 ดักหน้า ไอ้นี่มันรอดไม่ได้วะ ไอ้นี่มันโอ้ยสีม่วงเวนี่ มันหลอกผม ตอนแรกนึกว่ามันจะโดนแล้ว ตายเลย แต่รอบนี้สีเขียวมาอ่อนตายไปแล้วเหลือสี่ตัว
โอเคลุมกัน
ลุมมาเลยท่านรอดไปได้
สีม่วงเก่งมาก
เฮ้ยสวัสดี
ท่านค่ะสีม่วงให้หน่อยดิ
เฮ้ยนี่ไอ้นี่ไอ้เวน มันแกล้งผม โดนฆ่าเลย
ท่านก็โดนเหรอ
อ้าวสวัสดีโหเกือบโดนนะดีตัวแวบอยู่
โอเค
ระวังไว้ท่าน
โอ้ยโอ้ยตายตายตาย
ปอหานี่มันโหดมากบอกตรง สีม่วงฆ่าตัวตายไปหนึ่งรอบ
เลาะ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 โอเคเลาะไป
เย
อะๆท่านท่าน
ท่าน
ยาท่าน
ท่านท่าน
ยา
ผมไม่รู้ผมดักไว้ ท่านเองเหรอ
อ่า
เว้ย มันดักริมมาก ผมก็นึกว่าใครตามมาผมตาดักเอาไว้ท่านมาเอง
เกตเอง
เองจ้า
เกตเองเออ
แต่ท่านก็ไม่บอกว่าท่านตามมา
ก็บอกว่าท่านนั่นนั่นนะ
อ้าวก็ท่านบอกท่านท่านท่านผมจะรู้ว่าท่านหมายถึงอะไร ท่านบอกด้วยอยู่ข้างหลังเอง
ข้างหลังข้างหลังเงี้ยเหรอ
โอเคใช่ถูกต้องอย่างนั้นแหละ
จัดไป
นัดกันไว้
บ้า
เราต้องร่วมมือจัดการคนอื่นก่อนท่าน
เกือบไปแล้วนะ
เราจะฆ่าไม่ได้ท่านแล้วค่อยมาฆ่ากันเอง
เกตฆ่าสีเขียวไปแล้วหนึ่ง
แหลมมาท่านสีเขียวจะตายนะเหลือแค่สองเอง
จะจะท่านท่าน
ระวังนะท่านนะ อ้าวท่านเอ้ยผมบอกแล้วให้ระวังผมมาทางนั้น
เกตตายเพราะท่านหลายรอบนะ
อืม ทำไมท่านมาชนผมเองเถอะท่านระวังนะ
เออไม่โอเคเลย ดักรูมันเลยดีกว่า
ดักไว้ดักไว้อ้าวท่านหวัดดี ท่านอย่ามาใกล้ผมสิเราแยกไปทำลายคนอื่นก่อนไหม โอ้โหท่านนี่อะไรเนี่ยท่านนี่อะไรท่านนี่ท่านใจเย็นๆท่านจะเล่นผมเลยเนี่ยฮะ
เปล่า ช่วยด้วยช่วยด้วย
เรียบร้อยเลยเอ้า ผมฆ่าท่านเกตอีกแล้ว ท่านเกตทำไมชอบมาลงกับผมจัง ม่วงมันจะมาเว้ย มันพยายามดักอยู่ ช่วยไม่ได้เรากลับที่เดิม อาจจะปลอดภัยกว่าเฮ้ยหายเร็วๆหายเร็ว ชิบหายมันไม่หายมันไม่หายมันไม่ยอมหายหายดิหายหายเร็วเดี๋ยวจะชนแล้วจะชนของตัวเองแล้วเย้เร็วโอ้ยเว้ย ท่านเกตตายหมดแล้วเหรอ
เยอะอีกหนึ่ง
นี่บัดซบเอ้ย
บ้า หมดแล้วท่าน
ท่านโดนสีม่วงฆ่าเยอะเหรอ
ใช่ค่ะสีม่วงฆ่าเกตรัวๆเลยกับท่านฆ่าเกตรัว
เหลือผมไก่ม่วงสองคนเองมาจะล้างแค้นให้ท่านเอง
จัดไปท่าน
มาจากมันไปไหนล่ะ อันนี้มันไวมาก
เอ้ย
ไปไหนเฮ้ย
โอเคมันอยู่ในท่อค่ะแกดูท่านแกอยู่ดูมันอยู่ตามมันมันตามท่านมันมันไปดักท่านในท่อข้างหน้านั่นแหละนั่นแหละเจอกันแล้ว
ท่อไหนอยู่ท่อไหน ได้ผมดักนี้ ไหนนะ
นั่นแหละนั่นแหละท่านระวัง
เอ้ยเอ้าผมนึกว่าด้านนี้ผมก็มองแต่ด้านขวา
เอา
มันโผล่มาด้านซ้ายตูมเลยเวรกรรมเอ้ยผมมองแต่ด้านขวา
เกดมองมันอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
เวรกรรม
โคตรเก่งเลย
ไม่เก่งหรอกท่าน มันแค่โชคดี
เก่งดี
อยู่ไหนแล้ว
มันอยู่ข้างหลังท่านน่ะ
นั่นใช่ไหม อืม
มันเข้าตามรูท่านไปเอ้ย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 
ยีบ แน่จริงก็ตามมาดิแน่จริงก็ตามมาดิต้องโดนบ้างแหละ
โอ้ขับชวัดเฉวียนเก่งมากอีกยี่สิบวินาทีท่านแพ้แหละ
เฮ้ยโหยนี่มันก็จะวิ่งแข่งเวลาเปล่า
ท่านระวังท่านระวังท่านระวัง
มาเด้ยึบเนี่ยยายามาเด้ไปไหนเอ้ย มันวนดวลกันเลยมา
เอาดิเอาดิเอาด
มาดวลกัน
ิ ดูเอลว้าย
ไอเว อันนี้มันตัดโหดจริง
เออมันเก่งอะ
โอ้
แมท
ย
ลูเซอร์
loser ไปเลยครับผม
โอ้โหเงินนะ
เงินเยอะเนี่ยถึงแม้จะแพ้ก็ตาม
เงินเยอะนะคะใช่ เย้
level up ด้วยเย
โอ้โหดูมัน
่
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย